โดนแล้ว นี่ครับปลาช่อน โอ้ยลำบากจังเลย เดี๋ยวนะครับพอดีเดี๋ยวกล้องจะร่วง แป๊บนะครับดียืนตีในน้ำ ก็ โดนแล้วแหม มานี่เลย โอ้ ตัวนี้จะเก็บไว้จะ ทำไง ลำบากจริงเลยยืนตีในน้ำ ดิปเปอร์ก็ได้วะ ก็โดนแล้วนะครับ มันถนัดเลย นี่ครับ ก็โดนแล้วนะครับเป็นปลาช่อนนะครับ คู่นะครับไม่ถนัดเลย กล้องก็ยืดไม่ได้อะ ก็เมื่อกี้ก็โดนแล้วนะครับ นี่ครับปลาช่อน ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ กัดหลิวจัดเต็มนะครับ สีทองครับผม แดดร้อนๆเงี้ยครับยืนตีกลางแดด มันก็ร้อนครับ โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับหลิวจัดเต็มนะครับ เบ็ดทางเดียวครับลุยสาหร่ายสบายๆครับ โอเคครับผมสุดยอดครับ